I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับสวัสดีครับ115แรง
แม่นครับ
ใช่ดีป่ะรถตัวนี้ ประหยัดน้ำมันดีป่ะ
โอ้
<laughs>
บ่ประหยัดกินน้ำมัน
เออ กินน้ำมันเนี่ยเนาะมันกินโอเลี้ยงบ่ได้ได้รถ
มัน
ต้องกินน้ำมันอย่างเดียว เขาหน้าปังหลายตัวนี่เกี่ยวเขาหน้าปังนี่นี่
แม่นครับ
หน้าข้างหน้าปีหน้าปังอุ้ยแม่มาตรฐานเลย ห้องใหญ่นึงเว้ย ห้องน้ำแม่ เป็นแต่หน้าปังหลายดีว่ะ
เฮ็ดเบิดแล้วแถวนี้
สุดยอดเลย มันเป็นยังมันอืดบ่
มันพันคอเลย
พัดบ่เกี่ยวมันนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ แต่ว่าโซมันนี่ คันบันไดมันนี่เจ้าตั้งใส่จังซี่บ่หรือ
มันมาจากไหนครับ
มันมาเป็นนี่เลยมันบ่เจ้าบ่ได้สลับไปเทื่อมันบ่
แม่นครับ แม่นครับบ่เลย
รถจักปีแล้ว
รถอันถ้าออกปีหันนั้น
รถปีหนึงบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ รถเขาก็ได้ปีหนึงเกี่ยวเขาได้ผลเดียวเนาะ
แม่นครับ
สองกับหน้าปังมันบ่
แม่นครับ
อือ คือจะได้รถสีแดงๆนี่
มันมีอีกคันหนึ่ง มันก็เลยอั่นเขาเจ้าแนะนำมันก็เลยไคแหน่ก็เลย
เป็นแรงบันดาลใจให้ถ้าผู้เดียวเขาสิบ่กล้าเอาดอกติมีหมู่มันบ่
มีหมู่ไปนำกันนะ
เออ อันเพิ่นนั่นก็จักแรงมานี่ทำกันอยู่บ่
คือส่ำกันนะแต่เพิ่นออกก่อน3 ปี4 ปีแล้ว
โอ้เพิ่นใส่มาแล้ว
แม่นครับ
เออ ก็เลยว่ามั่นใจเนาะเพิ่นใส่มาก่อนเนาะ
ครับผม
โอ้ เอาแต่ยี่ห้อหยังก็ใส่ได้คือเก่าล่ะใจเฮามัก เนาะบางคนว่าออกคูโบต้ามาโอ้ยเสียดายบ่ออกตัวนั้นตัวนี้เลยว่ะออกมาแล้ว
มันอยู่กับคนครับ
เออ
<laughs> อยู่คนใช้งาน
แม่นอยู่ดอก อันใดก็เกี่ยวได้เกี่ยวดีคือเก่าแล้วแต่เฮามัก
มันอยู่กับคนใช้งานคน
บางคนซื้อคูโบต้ามาโอ้ยอยากได้ยันมาพอว่ะ
<laughs>
อยากได้ก็เอายันมาเก่าอีกเหรอวะสองคันเลย เอามาครบยี่ห้อโลด ตู้แอร์เย็นดีบ่
เย็นอยู่ครับ ก็ถือว่าอันโอเคยามอันยามเกี่ยวก็เลยแต่มัน ยามขึ้นก็มันลายตาจักหน่อยนั่นแหละแล้วแต่คนชิน
มันไล่ตายมันขึ้น
นะไฟมันสลัวนะใส่กัน เอาต้มจับ
FM เวอร์ 115พี่น้อง มาพอ FM เวอร์อีกแล้วเด้อมื้อนี้ครับเบิ่งตีนตะขาบ มันก็เป็นตา มันจะบ่ซ่อมบำรุงมันจะซ่อมบ่ยากพี่น้องเบิ่งแล้วนะ มันบ่ได้มีพิถีพิถันหยังหลายอย่างพี่น้อง มันเป็น ลูกโรลเลอร์คู่ครับตัวนี้ เป็นลูกโรลเลอร์คู่คือจัง108 105พี่น้อง แต่ว่าข้อสำคัญมัน กระบอกไฮดรอลิก2ตัวพี่น้องยกปากนะครับยกหัวเกลียวเนาะมาตรฐานเด้เห็นบ่ครับ แต่แข็งแรงดีเด้พี่น้องเนาะบ่ได้อยู่กลางคือจังคูโบต้านะครับ มันคือสิรับน้ำหนักดีนะเพราะว่ามันเป็นคู่นะ กระบอกไฮดรอลิกคู่พี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายพานนะตัวนี้เป็นสายพาน เป็นตะทนไว้สายพานนี่ไหม เนาะเส้นมันเป็นเหนียวๆขึ้นหนังสั่งนี่ไหม
ทนอยู่นะของอ้าย 3-4 ปีแล้วจังเปลี่ยน
มันก็สิดีกว่าโซ่ละว่าเนาะ โซ่นี่ขาดไว้อยู่ได้ปี2 ปีขาดได้คูโบต้าขาดเร็ว ต้องมาหยอดแต่บัดอันนี้บ่ต้องหยอดหยัง บ่ต้องดูแลหยังมากมาย ถ้าเป็นโซ่นี่ต้องหยอดมันแล้วหยอดบ่หยอดกะโซ่มันแห้งกะขาดจังซี่นะ แม่นว่าคอโซ่มันอันนั้นมันสึก สตาร์ทติดอยู่ได้เนาะ บัดนี้ตู้เจ้ายังบ่ได้แต่งหยังเลยแม่นบ่
ผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วมาเฮ็ดแต่อันนี้ซื่อๆเนาะมื้อนี้เนาะโอเคเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเบาดีตัว
ก็มันเฮ็ดให้บ่เฟืองมันตีบ่แตกแล้ว
ไปได้มาได้
แต่เก่ามันมุนหมดนะครับ
มันมุนโพดเนาะ
แม่นครับ
ตัดแล้วก็ใส่ได้แล้วแม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวก็สิเฮ็ดแต่อันนี้ให้เนาะก็แล้วมื้อนี้ ก็มาฮอดจอดถึงคือเก่าพี่น้อง อำเภอเมืองสกลนคร แม่นบ่ครับ
ครับผม
กะเมื่อวานนี้ก็มาอำเภอสว่างแดนดินพี่น้องสอบบำรุงรถเกี่ยว DC 70 G Pro คีบินพี่น้องผ่านมาแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาฮอด ท่านใหม่พี่น้องจองคิวมาโดนเติบพี่น้องแต่ว่าหัด โอกาส ยังพอได้มีมาพี่น้องเนาะก็ได้มามื้อนี้ครับก็ได้มามื้อนี้ มาฮอดจอดถึง คูโบต้า DC 120X อันนั้นก็ผ่านมาแล้วพี่น้องเนาะ อยู่อำเภอหนองวัวซอแต่ว่า ผัดบ่ทันได้ลงคลิปพี่น้องเนาะมื้อนี้สิลงคลิปให้เบิ่งเนาะ120X เนาะแล้วก็ออกจากหันหนองวัวซอก็มา อำเภอสว่างแดนดินพี่น้องบ้านดอนยะนางบ่ จักเว้าถูกหรือผิดพี่น้องเนาะอำเภอสว่างแดนดินสกลนครเนาะเมื่อวานนี้ครับแล้วก็มามื้อนี้ก็เป็น FM เวอร์อำเภอเมืองสกลนครพี่น้อง นะ ก็บ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องมาแต่เช้า คือได้ยินว่าเฮ็ด2คันบ่มื้อนี้ FM เวอร์คือกันบ่
แม่นครับ
มันเป็นหยัง
มันเข้าอุ่มหนมันเข้า
มันเป็นก้อน
แม่นครับมันเป็นก้อนหมด
มันเป็นก้อนเข่าตรึบตรึบเทื่อเทื่อทีละบาทบ่
เข้าเทื่อนึงนี่ตู้สิพังไปแล้ว
ตู้ วูบเลย เครื่องวูบเลยบ่
<laughs> มันก็บ่วูบแล้วครับมันก็
มันดัง
คือจังคนแกงระเบิดใส่รถตึ้มตึ้มอยู่ มันเข้าหลาย
<laughs> อ๋อเพิ่นเฮ็ดได้ไดมาซั่น
เพิ่นก็เฮ็ดเกลียวดันเนี่ยสงสัยเขาเจ้าเฮ็ด
เฮ็ด เกี่ยวดันกระเทินนี่บ่ คือเลดเกี่ยวเลดบ่
เกลียวเด็ดแล้ว
โหใส่เกี่ยวเลดแล้ว
แม่นเกลียวอีหลีขยายปากเรียบร้อยแล้ว
หัว ขยายพร้อม เพิ่นอยู่ไกลบ่นี่จากนี้ไป
เนี่ย เฮือนก็ติดกันแต่เพิ่นไปจอดอยู่พุ่น
อยู่ โอ้เฮ็ดคันนี้แล้วจังไปเบิ่งให้เพิ่นก็ได้
ครับผม
ว่ามันสิเป็นจังไดนะ
แม่น
โอเคไปพี่น้องลุยการลุยงานครับจวดจวด
โอ้นี่เป็นกิ๊บล็อก
อุ้ยนิ้วหลายเป็นหลายพี่น้องเอ้ยบางแน่พูดนะ โอ้ย สี่แถว ฟาดติโถ บางแน่สี่แถวพุ่นเด้ สี่แถวแถวละสาม ฟาดพี่น้อง เฉพาะมองปากมันนี่12 นิ้ว12 นิ้วเลยได้พี่น้องทั้งปากมันนี่ครับนิ้วมันหลายแฮง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเกี่ยวดันกระเทินให้พี่น้องเนาะ เพิ่น จองคิวมาโดนนานแล้วพี่น้องเป็น2 เดือนแล้วครับ จองคิวมาเป็น2 เดือนแล้วกับเพิ่งมามื้อนี้นะพี่น้องก็เฮ็ดเกี่ยวดันกระเทิน เพิ่นเห็นคลิปอยู่ทางใดอยู่อุดรนะเพิ่นก็เลยโทรมาหานะครับ โทรมาถามปรึกษาเบิ่งนะแล้วก็ ถามกันคุยกันแล้วเพิ่นก็ตกลงเฮ็ดนะพี่น้องก็จองคิวไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้แม่บ้านกำลังสิถอดหุบโพแต่ว่าดีอย่างหนึ่งพี่น้อง หุบโพมันเป็นกีบล็อกเด้นี่พี่น้อง นี่เห็นไหมครับ มันเป็นกีบล็อกมันบ่แม่นขันน็อตเบอร์10เบอร์12คือจังคูปตาเด้ นี่มันเป็น เขาเอิ้นว่าสลักนั่นล่ะพี่น้องเนาะเสียบนิ้วเข้าไปแล้วก็ เอาสลักเสียบใส่จังซี่นะนี่ เดี๋ยวสิถอดนิ้วออกก่อนพี่น้องแล้วก็ จะต้องตัดฝาพร้อมพี่น้องมานี่เอาฝามาด้วย นี่พี่น้อง ฝานี่จะต้องตัดนะ ตัดแล้วก็ขยับให้มัน เพราะว่าใบเกี่ยวมันจะโค้งมาจับกับฝานี่ไว้พี่น้อง เราก็ต้องตัดเด้ นี่ครับถ้าใบเกี่ยวมามันจะมีหมองเปิดนะพี่น้องเนาะเวลานิ้วมันเป็นมีปัญหาอย่างมากมันจะเปิดบ่ได้ เราก็ต้องมาตัด ตัดพลิกหาให้มันเปิดฝาได้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวผม ถอดนิ้วกันครับ เอาไว้จะไว้อันนี้เรามากก็แล้วน็อตนะตัวนี้เสื่อมเอาเนี่ย FM เวอร์ 115 แรงพี่น้อง กะแล้วเรียบร้อยมื้อนี้ครับ อำเภอเมืองสกลนครพี่น้อง มาเฮ็ดเกลียวดันกระเทินให้เพิ่นมื้อนี้นะ กะแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ กะจะต้องย้ายบัดนี้นะ จักสิย้ายไปไสยังบ่รู้พี่น้อง จั่งต้องโทรไปถามเพิ่นก่อนเนาะ บางเจ้าก็ว่าเฮ็ดนาเพิ่นได้แล้วนะ ดำไฮ่ดำนาเพิ่นได้แล้วนะ เพิ่นว่านะ ให้เที่ยวหน้าเที่ยวในจั่งว่ากันใหม่เพิ่นว่าเนาะ กะช่วงนี้ก็บ่มีงานเกี่ยวดอกเพิ่นว่าเนาะ กะดำนาแล้วซะก่อน จั่งสิโทรมาหาใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ กะบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ กะเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้พี่น้อง เท่าที่มีนะ กะผู้ใดว่างก็จั่งเฮ็ดเนาะ ผู้ใดบ่ว่างกะเป็นเที่ยวหน้า ผมก็เฮ็ดคันนี้ถ้าบ่มี ผมก็ต้องกลับบ้านพี่น้องเนาะ ได้โทรไปถามเพิ่นก่อน ว่าเพิ่น <coughs> สิว่างให้เฮ็ดบ่เนาะพี่น้อง ทางนครพนมนะครับ อำเภอเมืองนครพนมนะพี่น้อง กะจั่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะ จะได้ปิดคลิปไปเด้ FM เวอร์คันนี้ก็แล้วเรียบร้อยเนาะ อำเภอเมืองสกลนคร กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ก็จั่งไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใน เจอกันคลิปใหม่ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ